สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำปุ่มซับฉากเขียวกันนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เข้า YouTube แล้วก็กดค้นหานะคะ พิมพ์คำว่าปุ่มซับฉากเขียวนะคะ ปุ่มซับฉากเขียว มือไปโดนอื่นเฉยเลย ปุ่มซับนะคะ ปุ่มซับฉากเขียว แล้วเราก็เลื่อนดูนะคะ เราชอบแบบไหน มีหลายแบบให้เราเลือกนะคะ เลื่อนดูนะคะ ส่วนตัวจะชอบอันนี้นะคะ เราสามารถเอาไปตัดแต่งในวิดีโอที่เราไอ้นี่ได้นะคะ แล้วกดคำว่าแชร์นะคะ แล้วกดคำว่าคัดลอกลิงก์ แล้วให้เราออกจากหน้านี้นะคะ แล้วไปที่ Google Chrome Google Chrome นะคะ Chrome นะคะ ให้เรากดแช่ไว้นะคะ แล้วก็วาง แล้วก็กดไปที่ค้นหานะคะ เสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้อีกนะคะ แล้วให้เรากดตรงค้นหาอีกรอบนะคะ แล้วให้เราจิ้มตรงที่เป็นปากกานะคะ แล้วให้เราเลื่อนไปข้างหน้า ตรง m.youtube นะคะ ให้เราเขียน SS อยู่ก่อน YouTube นะคะ S สองตัวนะคะ อยู่ก่อน YouTube แล้วก็กดค้นหาอีกรอบนะคะ มันก็จะมาหน้านี้ เดี๋ยวรออัปโหลดนิดนึงนะคะ มันก็จะอยู่หน้านี้นะคะ ให้เราเลื่อนดู แล้วจะมีดาวน์โหลดแล้วก็ MP4 720 นะคะ ตรงนี้เราสามารถเลือกขนาดได้นะคะ แต่ส่วนตัวจะชอบตัวนี้นะคะ 720 แล้วให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยให้เรากลับนะคะ แล้วให้เราเข้าไปดูในอัลบั้มว่ามันมาหรือยัง โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ ทำกันไม่ยากใช่ไหมคะ นี่ทำกันง่ายๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจช่อง Family Channel ด้วยนะคะ